ยามไก่ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
ค่ะ
นี่จะโดนชง ส่วนตัวผมเลยนะคุณหนิง ใครที่เกิดยามเนี้ยจะหนักกว่าปีไก่ ยามไก่นี่หนักกว่าปีไก่
อ๋อ คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆ
ครับ
คนเกิดปีไก่เนี่ยก็เกิดได้หลายเวลา
อืม ปีไม่ได้หมายถึงตัวเอง หมายถึงพ่อ
อ่า
หมายถึงผู้ใหญ่ ถ้าใครเกิดปีไก่ก็ดูแลคุณพ่อ
อืม
นะคุณพ่อมีเจ็บป่วยนะ
ค่ะ
หมายถึงผู้ใหญ่ หมายถึงลูกค้ารายใหญ่ที่อุปถัมภ์เรา
อืม ค่ะ
อาจจะเฟลอาจจะล้มไปเลยก็ได้
ค่ะ
นะอาจจะมีวิกฤตอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือเราได้
หมายความว่าถ้าใครเกิดปีไก่
ครับ ใช่ ส่วนใหญ่เหมาไปทางผู้ใหญ่
ส่วนใหญ่คนที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยคือผู้ใหญ่ที่เราได้ผูกพันกับท่านด้วย
ใช่ ใช่ ใช่แต่ถ้าเจ็บป่วยถึงตายต้องดูคนโต
อ๋อ
คนโตครอบครัวนั้น ถ้าเกิดปีไก่นะก็ดูแลพ่อทำไมต้องเป็นพ่อฮะ ส่วนแม่เนี่ยเป็นญาติผู้หญิง
อืม
นะก็ดูเดือนเกิดว่าเกิดเดือนไก่ไหม
อืม
เดือนไก่คือเดือนกันยา
ค่ะ
เหมาเหมานะ แต่ความจริงมันมันไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะ
อืม
มันมีตั้งแต่วันที่เจ็ดไปตั้งแต่วันที่หกไป
ค่ะ
จะเข้าเขตเดือนไก่อย่างเงี้ยนะ
อืม
คือมันแอดจัสปฏิทินแบบ
ค่ะ
อีกทีนึง
ค่ะ
นะครับ แต่เดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนไก่ ส่วนใหญ่เหมาเหมาว่าเป็นแม่
อืม อ
เป็นญาติฝ่ายหืญิง
มอืม
เป็นผู้ร่วมงาน
ค่ะ
นะฮะ เป็นเพื่อนสนิทนะพวกนี้จะเสียเพื่อนบ้างก็เกิดเดือนกันยานี่แหละโดน <laughs> แต่ทีนี้ตำราไทยเขาเอาเดือนไปดูนะเขาเรียกว่าราศี
อืม ค่ะอ่า
เขาเอาฐานเดียวในสี่ฐานไปดู
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ อย่างอย่าง
เขาเรียกว่าราศี
อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ย้อนกลับไปนิดนึง เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกยามไก่
ครับ
ยามไก่จะหนักกว่าเพื่อน
ยามไก่หนักกว่าเพื่อนครับ
หนักในแง่ไหนยังไงคะ
ในแง่อันดับแรกเลยถูกโกง
อืม
นะครับ เช็คเด้ง ล้มเหลวนะครับ ขาดทุน ล้มละลาย
โอ้โห
หนักนะหนักนะ
หนักค่ะ หนักหน่วง
แล้วก็ส่งผลถึงบุตรบริวาร
อื
นะ
ม
อีกอันนึงประการสุดท้ายจิตใจ
ค่ะ
ใครที่งอนแง่เรื่องความรักเฮิร์ตแน่
โอ้โห หนักเลยนะคะ
หนักเลย
เจอทั้งเรื่องความรัก เจอทั้งเรื่องชีวิต หนักหนักหน่วง
แต่ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
มันมีวิธีแก้
อ่า ทำยังไงคะอาจารย์
อ่าทำยังไงครับเอ่อคืออย่างนี้ครับ ผมอยากจะรัด ผมอยากจะให้ดูตำราพิเศษอันหนึ่ง
อืม
เป็นรอบ สิบสี่ ปี
ค่ะ
รอบ สิบสี่ ปีเนี่ยตกข้อจริงๆ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตำราชง ตำราชงเนี่ยขออย่างเดียวว่าอย่าเป็นยามไก่นี่เห็นไหมผมใช้คำว่าศาสตร์รอบ สิบสี่ ปี ซึ่งลี้ลับมากเป็นของจีน
อ
นะครับ เป็นของจีนศาสตร์รอบ
ืม
สิบสี่ ปี แต่ฐานต้นเนี่ยผมไม่บอกว่าเอามาจากไหนนะ ฐานต้นเริ่มจาก
อืม
ยี่สิบเอ็ด ปีก่อน
อืม
บวก สิบสี่ เป็นเท่าไหร่ สามสิบห้า
เป็นสามสิบห้าคือ
ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เวลาคนตก สามสิบห้า เป็นเเพศรอบสองอะไรที่เขาเรียกกันนะ
อ่า
สามสี่ สามห้า เนี่ยโดนหนักแทบทุกคนทุกเพศด้วย ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มักจะไปตกกับปีมังกรครับ รอบนี้
มักจะไปตกกับปีมังกรหมายความว่า
ปีมังกรที่รอบอายุ สามสิบห้า
คนเกิดปีมังกร
ปีหกหกนี่เลยนี่คนเข้าเคราะห์ นี่คือคนเข้าเคราะห์
อ
ในรอบปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ืม
ของแท้คนเข้าเคราะห์ก็คือ ยี่สิบเอ็ดบวกสิบสี่ เป็น สามสิบห้า ปีมังกร สามสิบห้าบวกสิบสี่ เป็น สี่สิบเก้า ปีเสือ สี่สิบเก้าบวกสิบสี่ เป็น หกสิบสาม ปีชวดนะครับแล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด ปีจอ เก้าสิบเอ็ด ปีอะไรครับปีลิงเห็นไหม
ปีวอกปีลิงหมายความว่าคนเกิดปีมังกรปีขานปีชวดปีจอ
อ่า ครับ
ปี ปีอะไรเมื่อกี้ขออภัยอ่านไม่ทันปีวอก
ครับ ก็นี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ปีวอก
ใช่
ปีนี้ให้ระมัดระวัง
ใช่แล้ว
เพราะนี่คือคุณจะกำลังจะเข้าเคราะห์
ครับ
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มันมีอย่างนี้อีกนะ
ค่ะ
มันมีแบบว่า คุณเข้าใจคำว่าแชร์ดวงไหม คือแชร์ดวงเนี่ยบางทีคนใกล้ตัวเราอ่ะ
ค่ะ
เขาก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงคนที่มีเคราะห์ ให้ห่างตัว
เออ อ่า
หรือว่าเซ็นเช็ค
ค่ะ
ก็ เองไม่ต้องเซ็นแล้วปีนี้